สวัสดีนะครับท่านผู้ชม นะครับผมก็ นะว่าจะไม่สนใจประเด็นนี้นะครับ แต่ว่าออกมาอธิบายสักนิดหนึ่งนะ เอฟ ซี นะครับอีตาเหลือกมันจะได้เข้าใจนะ เออ เมื่อวานก่อนนะครับ เอฟ ซี เมื่อวานก่อนนะ ลุงได้นำรถไถมานะครับ เอฟ ซี เมื่อวานก่อนลุงได้เอารถไถมาเพื่อที่จะมาไถนา หรือปั่นนานะครับ ตรงบริเวณนี้นะครับ เอฟ ซี ตรงบริเวณที่มีการถอนกล้า นะครับตรงแปลงที่เรา หว่านต้นกล้าไว้เพื่อที่จะถอนมาดำแถวๆนี้ แล้วทีนี้นะครับ แล้วทีนี้มันเหลือใน เอฟ ซี พอมันเหลือปุ๊บ ทางคุณลุงนะครับ นะก็ ให้กับลุงเสือภาษาที่เพื่อนอยากจะได้เพื่อนก็เอาไปนะครับ นะลุงเสือภาษาก็ถอนกล้าบางส่วน นะครับ เอาไปใส่ขึ้นรถไปแล้วลุงเสือภาษาก็พอแล้วไม่เอาเยอะแล้วนะเอาพอ แค่นี้ นะครับ ว่าง่ายๆกล้าที่มันเหลือจากการดำนาเนี่ย นะครับลุงป้าได้ให้ ให้และใครอยากได้ก็มาเอาคือประเด็นคือลุงเสือภาษาก็ไม่เอาเยอะ ลุงเสือภาษาก็เอาเท่าที่ พอที่จะดำนาที่โน่น เพราะว่าตรงนี้กล้าที่ ของคุณลุงเนี่ยมันมีหญ้านะ เอฟ ซี มันมีหญ้า นะมันมีหญ้าผสมปนเปยกันเพราะฉะนั้นกล้ามันก็เลยไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ลุงเสือภาษาก็เลยเอานิดเดียวเอาไม่เยอะนะครับ เอาประมาณสักเกือบร้อยมัดนี่แหละนะครับ เออเอานิดเดียวเอาไม่เยอะนะครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยเหลือเยอะนะครับ จะให้ใครก็ไม่มีใครเอาเพราะว่ามันมันมีหญ้าผสมมาด้วยเวลาถอนกล้าเนี่ยมันถอนยากเราต้องเลือกเอาหญ้าออกมาด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ลุงพลก็เลยไม่รู้จะทำยังไงนะครับ ก็เอารถไถมาปั่นมาปั่นทิ้งไปเลยนะครับ เอารถไถมาปั่นทิ้งไปเลยกล้าที่หว่านเอาไว้นะครับเพื่อเอามาทำเป็นพันธุ์กล้ามา มาดำนานะครับ เอารถไถมาปั่นทิ้งไปเลยนะเพราะว่าเก็บเอาไว้ก็ไม่ได้มีประโยชน์เพราะเราจะดำนาทุ่งแปลงนั้นคือเราจะปั่นออกแล้วก็เราก็จะดำนานะครับ เราก็จะดำเพราะว่าเก็บเอาไว้มันก็ไม่ได้ไม่ได้ข้าว นะต้นกล้าที่เราปลูกเอาไว้ถ้ามันโตขึ้นมามันจะไม่เป็นข้าวใน เอฟ ซี เพราะต้นมันติดกันเกินไป นะเพราะฉะนั้นให้ใครก็ไม่มีใครเอาหรอกนะครับเพราะว่ามันเป็นหญ้า มันมีหญ้าผสมมาด้วยนะครับ เพราะนั้นก็มีช่องช่องหนึ่งนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน นะครับ ไปแคปเอารูปหน้าจอ นะครับจากคลิป นะครับจากคลิป ของ YouTube ที่ถ่ายลุงปั่นนาวันนั้น แล้วก็ เอาไปโพสต์ประจานตอนที่ลุงปั่น กล้าทิ้งบอกว่า ทำไมถึงปั่นทิ้ง ไม่เสียดายกล้าเหรอ ทำไมไม่แจกจ่ายให้ชาวบ้าน กล้าที่จะดำนาเนี่ยชาวบ้านทุกบ้านเขาจะมีกล้าของเขาเองเขาจะหว่านกล้าของเขาเองมันจะไม่มีใครมาเอาของใคร ใครที่จะทำนาเขาจะหว่านกล้าของเขาเอง เข้าใจไหมใครที่ทำนาเขาจะมีกล้า ของเขาที่เขาหว่านเพื่อที่จะมาดำนาของเขาเองเพราะนั้น ทุกคนทุกหมู่ทุกคนที่ทำนาเขาจะมีกล้าของเขาอยู่แล้วให้ใครก็ไม่มีใครเอา นะเพราะฉะนั้น คนที่เอาประเด็นตรงนี้ไปเล่นน่ะผมอยากจะคุยอยากจะอธิบายตั้งแต่เมื่อวานแล้วแต่เมื่อวานผมไม่ว่าง นะครับผมเอาคลิปนั้นแดจังกึมไปถ่ายคลิปนั้นไม่แน่ใจว่ามันแคปเอารูป จากช่องผมหรือเปล่านะครับ นะ อีนี่แหละอีโนแก้มเยอะๆนั่นแหละนะ ผมไม่เข้าใจว่า มึงต้องการอะไร นี่ผมขอคุยหนึ่งประเด็นนะ เอฟ ซี ทุกท่านหลังจากที่ผมไม่ค่อยมีประเด็นดราม่า มาหลายวันเพราะว่าผมไม่ค่อยสนใจนะครับแต่ประเด็นเรื่องนี้นะครับผมขอสักนิดนึงนะ ผมอยากจะถามคุณมึงว่า มึงต้องการอะไรจากลุงพลทำไมลุงทำอะไรมึงก็คอยเอาแคปเอาหน้าจอเขาแล้วก็ไปโพสต์ประจานด่าเขา กล้ามันก็อยู่ในที่นาของเขา เป็นที่โฉนด เขาจะทำยังไงเขาจะปั่นยังไง มันผิดตรงไหน แล้วมึงก็เอารูปลุงตอนลุงปั่นนา เอาไปแขวนให้ เอฟ ซี ของมึงคอมเมนต์ด่าว่าน่าเสียดายเนาะ แทนที่จะให้ชาวบ้านแทนที่จะแจกจ่ายให้คนอื่นปั่นทิ้ง นะครับ อย่างนั้นอย่างนี้เนอย่างนั้นอย่างนี้มึงพูดอือหือ กูถามมึงตรงๆแล้วมึงเสือกอะไรด้วย ฮะ มึงเสือกอะไรด้วยกับลุงป้านี่มันที่ของเขาเขาจะทำอะไรก็ได้ เหตุผลมึงคงจะรู้แล้วนะสาเหตุอะไรเขาถึงปั่นทิ้ง กล้ามันมีหญ้า ให้ใครก็เขาไม่มีใครมาเอาเพราะว่ามันมีหญ้ามันต้องเลือกเวลาถอนแล้วมันไม่ไม่ไม่ได้มัดเลย ถอนแล้วเราต้องมานั่งเลือกหญ้าออกอีกเข้าใจไหมเพราะฉะนั้นกล้าแบบนี้มันไม่มีใครมาเอา เข้าใจไหมลุงเสือภาษาแกก็เอานิดเดียวเพราะแกเหนื่อยที่จะต้องเลือกเอาหญ้าออกอีก เข้าใจอยู่บ่ แล้วทุ่งนาตรงนั้นมันก็ต้องได้ดำนาทันกับเพื่อน ถ้าเราทิ้งเอาไว้นานรอคนมาเอาอ่ะ เพื่อนก็ไปถึงไหนแล้ว ก็ยังไม่ได้ดำแปลงนั้น เพราะฉะนั้นเขาก็ต้องทำแบบนี้กันทุกคนแหละ ถ้ากล้ามันเหลือเขาก็ต้องไถกลบทิ้งตลอด บ้านผมก็ทำ กล้าเวลาเขาหว่าน เขาจะหว่านเอาไว้เหลืออยู่แล้ว บ้านผมก็เป็นนะครับ มันจะเหลืออยู่ สมมุติว่าเราดำดำนาเสร็จหมดแล้ว มันจะเหลืออยู่นิดนึงกล้าน่ะ เขาเขาทำนาทุกปี เขาจะรู้ว่าที่ดินของเขาเนี่ยต้องใช้กล้าประมาณเท่าไหร่ มันถึงจะเพียงพอ บ้านผมก็เป็นนะ บ้านผมเนี่ยจะหว่านไว้เท่านี้แหละ แปลงใหญ่ๆ สองแปลง เพียงพอกับการดำนาทั้งทั้งหมดนะ ที่มี แล้วมันก็จะเหลืออยู่นิดนึงนะ ซึ่งก็จะทำแบบนั้นทุกปีเผื่อไว้ซ่อมแซมในจุดไหนที่ต้นข้าวมันไม่โตหรือมันตาย เราก็จะเอาส่วนที่เหลือนะมาดำปักซ่อมแซมนะครับ แต่ของกรณีของลุงเนี่ยนะ มันก็เหลือเยอะ เพราะว่าลุงทำนาปีแรกตรงนี้ยังกะประมาณไม่ถูกนะครับ ยังกะประมาณไม่ถูก เพราะฉะนั้นมันเหลือปีหน้าเราก็อาจจะลดเหลือครึ่งครึ่งแปลงนะครับ เออ เพราะฉะนั้นนะครับ ผมก็เลยอยากจะถามคำถามนี้กลับว่า ลุงไถกล้าทิ้ง ลุงปั่นกล้าทิ้ง แล้วมันผิดตรงไหน แล้วคุณมายุ่งอะไรด้วยกับลุง มันไม่ใช่กกอก ออกจากกกอกแล้ว จบปัญหาคุณไม่น่าจะมีอะไรกับลุงแล้ว เพราะว่าคุณสิ่งที่คุณทำร้องเรียนต่างๆนะที่เกี่ยวกับที่บ้านลุง คุณเป็นคุณ คุณเป็นคนอยู่เบื้องหลังในการร้องเรียนต่างๆ ตอนนี้ลุงมาอยู่ในที่ของตัวเอง ซึ่งห่างไกลจากหมู่บ้านไม่มีใครไม่กระทบอะไรกับใครเลยนะครับ ตรงนี้ลุงอยู่แค่ส่วนตัวกับ YouTube ผมว่าคุณน่าจะจบได้แล้ว แต่นี่คุณเสือกทุกเรื่อง แม้กระทั่งลุงทำไถนาอยู่ในที่ตัวเอง คุณก็เสือก แสดงว่า เอฟ ซี ที่ติดตามช่องคุณนี่ ยิ่งกว่าควาย โง่ชิบหาย ฝากไว้เท่านี้แหละ